เขาจะปิดบ้านแล้วนะ บอกแฟนกลับบ้านได้แล้ว บอกแฟนมันกลับบ้านได้แล้ว อืม เขามาหากันใหม่ เออกลับบ้านได้แล้ว ซอมบี้ ไม่ต้องไป ปล่อยเขา อย่าไปถนนนะซอมบี้ มันอันตรายปล่อยเขาไปแล้ว ช่างเขา ถึงมันจะเป็นวัยรุ่นเว้ยเป็นนี้เลยมันกลับบ้านก็ช่างมันไม่ต้องไปตามมันหรอก รู้ปะ เดี๋ยวเสียฟอร์ม เพราะแบบว่า ตามเขาไปถ้าเกิดรถชนทำไงอ่ะมันต้องข้ามถนนไปอ่ะ อืม อ๋อ ไม่ต้องไปเสียใจนะซอมบี้ อืมซอมบี้อ่ะ เขาติด หนุ่ม ติดหนุ่มวัยรุ่นอายุสิบเจ็ด ตอนนี้ซอมบี้กำลังนอนหลับ ผมกำลังยกดินอยู่จู่ๆนางก็ ไง เป็นอะไรหนูจะเล่นนะ เป็นอะไรลูกเป็นอะไรขาดความอบอุ่นเหรอ ขาดความอบอุ่นเหรอ แม่เราก็อยู่ด้วยกันเนี่ย ขาดความอบอุ่นอะไร ซอมบี้มีอะไรจะบอก มีอะไรจะเล่าให้พ่อฟัง มีอะไร ในวันตอนนี้คือเขามาอ้อน คือเขามาอ้อน ฮะ มาใครซอมบี้ไม่อยู่หรอ แหมหายใจรุนแรงเลยนะ ซอมบี้เขา อาบน้ำอยู่อ่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามากัน เข้ามาเชิญเชิญกิน อาหารเหลือของซอมบี้ อืม ไม่ขอบคุณขอบคุณเลยนะไอวิน อืมแฟนมาหาหนู อืม อืม แฟนมาหาหนูตอนแรกพ่อก็บอกว่าหนู หนูกำลังแต่งตัวอยู่ อืม แต่หนูก็โผล่มา หนูก็โผล่มาก่อน อืม ไอวินมันยิงมาจากไหนวะซอมบี้ดูดิ มันกินไม่พูดไม่จาเลย พามาเลยมาสวัสดีก่อน นี่แฟนซอมบี้มามาเร็ว มาเร็วมาเร็วอ่ะ มามามานะ จะมาจีบซอมบี้แล้วไม่มานี่เลยนะ มาสวัสดีก่อน มาสวัสดีก่อนมาชื่ออะไร ตัวเองชื่ออะไร มาสัมภาษณ์หน่อยดิ ชื่ออะไรบ้านอยู่ไหน มาเร็วมาเร็วอ่า ชื่ออะไร เรียกชื่ออะไรดี วินชื่อวินไหม ไอวินมาเอามา มา น่ะ อืม <laughs> พาแฟนมาเหรอ พาแฟนเข้าบ้านนะอืมแล้วเขาชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่อวินปะ ชื่อวินไหม พ่อว่าน่าจะชื่อวินนะอืม อืม อืม อะไรไหม แฟนกับชื่อวิน แฟนกับชื่อวิน ให้มันมาหวัดดีพ่อหน่อยนะ เมื่อกี้พ่อเรียกมันมันไม่มา อืม ยังไง หูเดี๋ยวต้องไปเช็คหูหน่อยนี่ซอมบี้ อืมแฟนแฟนมาถึงบ้านเลย แฟนมาถึงบ้านเลย พาแฟนเข้าบ้านนะเนี่ย ไม่ได้ว่าว่าไม่ได้ว่านะ แต่ ถ้า มันเกเรพ่อไม่ชอบไม่ชอบแบบ ไม่ชอบแบบ คนเกเรอะเข้าใจนะอืม ถูกตัวร้อนปะ มันชื่ออะไรอะลูก ซอมบี้ เราตั้งชื่อมันชื่อวินดีไหม แฟน ตอนนี้แฟนซอมบี้เขามาในบ้าน ว่าไงวิน วิน วิน มาทักทายก่อน มามา อืมสวัสดี คุณมาจากไหนเนี่ยวิน บ้านคุณอยู่ไหน บ้านคุณอยู่ไหนมา อืม หมันไส้ ดูดิแหม หมันไส้มากเลย อืมสวีทกันน่าดูเลยนะ เออไปเดินเล่นกันนะ อืมพากันไปเดินเล่นหน้าบ้านน่ะ นอนอ้อนนอนเล่นนะผมใช่ไหม อันนี้แฟนเขามาก็ไม่เป็นไร อืมไม่เป็นไร ก็ผมคิดว่า อ่า ครอบครัวแรกผมก็น่าจะเลี้ยงง่าย <laughs> ทำไมอ่ะ อืมทำไมไม่ไปกับเขาอ่ะอืม ไม่ไปกับแฟนนะอืม โอ้ไม่ไปกับแฟน กลัวพ่ออยู่คนเดียวโอ้ยเป็นห่วงพ่อว่างั้นเถอะ ซอมบี้คนน่ารัก อืมแฟนเขามาแล้วมาชวนไปเที่ยวแต่เขาไม่ไป เขาก็ไปส่งแฟนเขาที่หน้าบ้านแล้วเขาก็กลับมาหาผม <laughs> อืมเขาน่ารักนะขึ้นมานอนข้างบนนะลูกอืม ซอมบี้ อืม <laughs> นางไม่ไปกับแฟนเขา เออแฟนก็มาจน มาชวนถึงในบ้านน่ะ เขาก็ออกไปส่งนะ แต่ซอมบี้เขาก็กลับมา กลับมามามาอยู่กับผม เห็นผมอยู่คนเดียวไง <laughs> ซอมบี้ ซอมบี้มัน น่ารักมากเลย